อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
พรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะเวสต์แฮมยูไนเต็ด ความเป็นไปก่อนเกมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษสุดสัปดาห์นี้พร้อมความเคลื่อนไหวของทั้งสองทีม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งจะโกงความตายจากการบุกเฉือนชนะวูฟแฮมป์ตันแบบสุดมัน 3-4 เมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา ขยับขึ้นมารั้งอันดับ 7 ของตารางมี 35 คะแนนจากการลงเล่น 22 นัด ฟากเวสต์แฮมผลงานค่อนข้างฝืดในช่วงหลังเสมอคู่แข่งในลีกมาแล้ว 3 นัดติดต่อกัน เกมล่าสุดทำได้เพียงเปิดบ้านเสมอบอร์นมัธ 1-1 เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมารั้งอันดับ 6 ของตารางมี 36 คะแนนอยู่ห่างจากโซนท็อป 4 7 คะแนนด้วยกัน แมนยูพบเวสต์แฮมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันอาทิตย์ที่ 4 กุมภาพันธ์นี้ณสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเวลา 21 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย ความพร้อมของปีศาจแดง ทีมของเทนฮากจะยังไม่สามารถเรียกใช้งานอองโตนี่มาซิยาวและทะเลมาเลเซียในเกมนี้ได้เนื่องจากมีปัญหาการบาดเจ็บ ส่วนรายของอารอนวาบิซาก้าเมสันเมาส์และวิกตอร์เดเดเลฟยังต้องลุ้นว่าจะกลับมาฟิตทันลงสนามในเกมนี้ได้หรือไม่อีกครั้ง ความพร้อมก่อนเกมของเวสต์แฮม ฝั่งของเดวิดมอยจะไม่มีชื่อของมิเคลอันโตนิโอที่มีปัญหาการบาดเจ็บเข่า ลูคัสปาเกต้าที่ยังเจ็บน่องโดยจะหมดสิทธิ์ลงสนามในเกมนี้ได้แน่นอนแล้ว ส่วนตัวหลักรายอื่นๆต่างฟิตและพร้อมเป็นตัวเลือกในเกมนี้ทั้งหมด นี่เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจสำหรับสุดสัปดาห์นี้เพราะเป็นการพบกันระหว่างทีมลุ้นท็อปโฟร์อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แม้จะคว้าชัยชนะมาในเกมล่าสุดแต่ผลงานในสนามยังไม่เป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่นักกับการเกือบทำแต้มหล่นทั้งที่เกมดูเหนือกว่าในช่วงแรก ขณะที่เวสต์แฮมหนักไปทางเสมอเป็นส่วนใหญ่จนพลาดทำคะแนนไล่จี้หัวตารางเหมือนช่วงก่อนปีใหม่ที่พวกเขาเคยทำได้ดี รูปเกมแน่นอนว่าจะเป็นเจ้าบ้านที่เป็นฝ่ายครองบอลบุกเข้าใส่ขณะที่ทีมเยือนแต่เน้นตั้งรับและรอสวนกลับตามสไตล์ที่เดวิดมอยถนัด น่าสนใจว่าเทนฮากจะนำบทเรียนจากเกมแรกที่พบกันเมื่อปลายปีก่อนซึ่งจบลงด้วยชัยชนะของขุนค้อน มาปรับจูนแก้ทางรถบัสอันแข็งแกร่งได้หรือไม่ แต่ในช่วงหลังต้องยอมรับว่าเกมรุกของปีศาจแดงดูดีขึ้นมาพอสมควรแต่เกมรับยังคงน่าเป็นห่วง ดีที่ปัจจุบันพวกเขาได้ตัวหลักหลายคนฟื้นจากอาการบาดเจ็บกลับมาช่วยทีมได้แล้ว อย่างไรก็ตามยังเชื่อว่าเวสต์แฮมที่ขึ้นชื่อเรื่องความเหนียวแน่นน่าจะดีพอที่จะบุกมาต้านทานเกมรุกของปีศาจแดงและน่าจะมีแต้มติดมือกลับบ้านไปได้ในท้ายที่สุดผลที่คาดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเสมอเวสต์แฮม 1-1 ลือเจสซี่ลินการ์ดตกลงย้ายซบทีมลีกเกาหลีใต้สกายสปอร์ตสื่อกีฬาอังกฤษระบุเจสซี่ลินการ์ดตกลงแบบปากเปล่ากับทาง FC โซลได้แล้วหลังเจ้าตัวว่างงานมาพักใหญ่ ลินการ์ดว่างงานมาโดยตลอดนับตั้งแต่หมดสัญญากับนอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อตอนจบฤดูกาล โดยเขาเคยมีข่าวกับอัลชาบับสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียรวมถึงพอร์ตแลนด์ทิมเบอร์ในอเมริกาแต่สุดท้ายก็ไม่มีดีลเกิดขึ้นจริงๆสกายสปอร์ตเสริมว่าสัญญาของลินการ์ดกับโซลจะกินเวลา2ปีมีออปชั่นขยายเพิ่มอีก1ปีด้วยโดยมีการเสริมว่าทุกอย่างน่าจะเสร็จสิ้นลงในอีกไม่กี่วันต่อจากนี้แต่ไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดเรื่องค่าเหนื่อยแต่อย่างใด2ดาวรุ่งลิเวอร์พูลแมนยูแจ่มทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 22 ผู้รักษาประตูจอร์แดนพิกฟอร์ดจากเอเวอร์ตัน เซฟลูกโขกของอาราดาบิโอโยได้แบบ world class มากพาเอเวอร์ตันเก็บคลีนชีตควัก1แต้มออกจากคราเวนคอตเทจ กองหลังคอนอร์เบลลี่จากลิเวอร์พูล ไอ้หนูวัย 20 แจ้งเกิดแบบเต็มตัวในเกมเจอกับเชลซีโดยเจ้าตัวทำ2แอสซิสต์พร้อมเบิกสกอร์แรกในสีเสื้อลิเวอร์พูลได้สำเร็จ กองหลังฟาเบียแชร์จากนิวคาสเซิล อยู่ถูกที่ถูกเวลายังกับอลันเชียเลอร์ทั้งในซีซั่นไม่เคยยิงก็มาใส่2เม็ดได้ที่วิลล่าพาร์ค กองหลังเคเลนทิปเปียของนิวคาสเซิล กลับมาคืนฟอร์มได้อีกครั้งได้คอร์สบอลเยอะมาก2จาก3ประตูของนิวคาสเซิลเริ่มจากการเตะมุมของเขา กองกลางไมเคิลโอลิเซ่จากคริสตัลพาเลซ หายกลับคืนสนามก็ช่วยทีมได้อย่างยอดเยี่ยมยิง1แอสซิสต์ โดดเด่นไม่แพ้เอเบเรซี่เอเช่ กองกลางอเล็กซิสแมคอลิสเตอร์จากลิเวอร์พูล ต่อสู้ตรงแดนกลางกับมิดฟิลด์ค่าตัวแพงของเชลซีได้ดีเข้าสกัดแม่นยำผ่านบอลเฉียบคมคอยคุมจังหวะลิเวอร์พูลให้คงที่ กองกลางคอบบี้เมนูจากแมนยูไนเต็ด เล่นโดดเด่นเกินอายุแข็งแกร่งกล้าเล่นคุมจังหวะดีโฉลากเลื้อยด้วยการจบสกอร์ กองกลางเอเบเรซี่เอเช่จากคริสตัลพาเลซ ช่วงหลังทำประตูได้อย่างต่อเนื่องเกมล่าสุดเหมา2ลูกพาพาเลซเฉือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 3-2 กองหน้ากาเบรียลเคซุสจากอาร์เซนอล กลับคืนฟอร์มทั้งยิงทั้งจ่ายพาเดอะกันเนอร์คว้าชัยชนะ2นัด กองหน้าและมุสฮอยลุนจากแมนยู ดูเหมือนจะปรับจังหวะให้เข้ากับฟุตบอลอังกฤษได้แล้วด้วยความขยันทุ่มเทที่มีเป็นทุนเดิมทำให้ฮอยลุนโดดเด่นมาก กองหน้าเดียโกโชต้าจากลิเวอร์พูล แม้จะมีเพียง1ประตูแต่ด้วยการเล่นตอนที่ไม่มีบอลที่ยอดเยี่ยมช่วยสร้างโอกาสให้กับลิเวอร์พูลได้ดีอย่างมาก และมุสฮอยลุนแจงตั้งกฎกับเพื่อนแมนยูตะโกนใส่กันได้หากเล่นขัดใจ และมุสฮอยลุนหัวหอกแมนยูระบุที่ตะโกนใส่ผู้ร่วมทีมบ้างมันเป็นเพราะตนกับคนในทีมตั้งกฎเอาไว้แล้วว่า ต่างฝ่ายต่างทำแบบนั้นได้หากมีคนเล่นแบบขัดใจพร้อมชมคอบบี้แมนูมิดฟิลด์ดาวรุ่งของปีศาจแดงด้วย ราสมุส ฮอยลุนกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชี้แจงว่าตนตั้งกฎกับเพื่อนร่วมทีมเอาไว้แล้วว่าต่างฝ่ายต่างตะโกนใส่กันได้หากการเล่นขัดใจกัน ไม่ใช่ว่าพวกเขามีปัญหาระหว่างกันแต่อย่างใด จนถึงตอนนี้ฮอยลุนเพิ่งทำประตูในลีกให้แมนยูไปเพียง3ลูกจาก17นัดซึ่งถือว่าน้อยกว่าที่หลายคนคาดไว้เมื่อพิจารณาจากเรื่องที่โดนซื้อมาด้วยค่าตัวเบื้องต้น64ล้านปอนด์ ทั้งนี้หลายคนมองว่าสาเหตุสำคัญที่ทำให้ฮอยลุนยิงได้น้อยเป็นเพราะเพื่อนร่วมทีมไม่ค่อยผ่านบอลมาถึงเขามากเท่าไหร่นักซึ่งช่วงที่ผ่านมาก็มีบางเกมที่ฮอยลุนถูกจับภาพได้ว่าตะโกนใส่เพื่อนร่วมทีมด้วยความหงุดหงิดทำให้เกิดประเด็นตั้งคำถามว่ามันเกิดรอยร้าวภายในทีมหรือไม่ฮอยลุนให้สัมภาษณ์หลังจบเกมที่ทีมบุกไปชนะวูล์ฟแฮมป์ตัน 4-3 ว่าการจะให้เราเล่นเข้าขากันมันก็ต้องใช้เวลามันจำเป็นต้องมีการประสานงานกันที่ดีภายในทีม ผมบอกกับนักเตะคนอื่นของปีศาจแดงว่าถ้าพวกเขาผ่านบอลมาให้ผมแต่ผมไม่ได้อยู่ในจุดที่เหมาะสมพวกเขาสามารถตะคอกใส่ผมได้เลยแต่ในทางกลับกันถ้าผมอยู่ในจุดที่นัดหมายกันเอาไว้แล้วแต่พวกเขาไม่ได้ผ่านบอลให้ผมผมก็ตวาดใส่พวกเขาได้คืนเช่นกัน เราเริ่มสร้างเคมีที่ดีระหว่างกันได้แล้วคุณเห็นได้เลยว่าความสัมพันธ์ระหว่างผมมาคัสและกานาโชมันกำลังออกมาดี หัวหอกวัย 20 ยังได้กล่าวชมคอบบี้ไมนูกองกลางเพื่อนร่วมทีมด้วยหลังจากไมนูเป็นคนทำประตูชัยให้ทีมได้ในเกมเจอกับวูฟ ผมไม่ได้มีโอกาสดูเขามากนักในช่วงพรีซีซั่นแต่ทุกคนต่างบอกว่าเขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงมากๆเขามีสรีระที่ดีและมีความเป็นผู้ใหญ่เขานิ่งสุดๆและตอนที่อยู่นอกสนามเขาก็นิสัยดีและเป็นกันเองคุณจะเห็นได้เลยว่าเขานิ่งมากๆเขามีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมที่จริงผมคิดว่าตัวเองอายุน้อยแล้วนะแต่เขากำลังยกระดับของตัวเองได้ในตอนที่มีอายุแค่18ปี เทนฮากยกไมนูมิดฟิลด์ยุคใหม่ลุกรับครบเครื่อง เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมปีศาจแดงยกย่องคอบบี้ไมนูว่าเป็นกองกลางสมัยใหม่ที่ครบเครื่องทั้งเกมรุกและเกมรับ ไมนูทำผลงานโดดเด่นเนื่องจากเป็นฮีโร่ยิงประตูชัยในช่วงทดเจ็บให้ปีศาจแดงบุกชนะวูล์ฟแฮมป์ตัน 4-3 ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา มันเป็นชัยชนะที่สำคัญแต่เกมนี้มันมีหลายด้านอย่างไรก็ตามเราเลือกมองด้านบวกก่อนผมคิดว่าเราเล่นได้ดีมากๆและควบคุมเกมได้เป็นเวลา1ชั่วโมง ทั้งๆที่เราน่าจะนำ 3-0 หรือ 4-0 แต่เราก็ทำไม่ได้ จากนั้นเราก็เสียประตูซึ่งไม่ควรเกิดขึ้นเราแสดงเห็นถึงความยืดหยุ่นโดยเฉพาะคอบบี้ไมนูมันเป็นประตูที่สุดยอดมาก เขากำลังพัฒนาได้อย่างน่าเหลือเชื่อเขามีความสามารถที่จะเป็นมิดฟิลด์สมัยใหม่เล่นเกมรับก็ได้เกมรุกก็ดีและมีสภาพร่างกายที่ทำได้ดีได้2อย่างเขาครบเครื่องมากๆ เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมปีศาจแดงไม่อยากฟื้นฝอยหาตะเข็บเกี่ยวกับพฤติกรรมขาดความเป็นมืออาชีพของมาคัส แรชฟอร์ดเมื่อสัปดาห์ก่อนเพราะเมื่อทำประตูในเกมปราบวูฟ 4-3 นิสัยแย่ๆนอกสนามทุกอย่างลืมทิ้ง แรชฟอร์ดกำลังจะกลายเป็นบุคคลมลพิษเพราะนอกจากผลงานในสนามขาดความสม่ำเสมอพฤติกรรมนอกสนามก็ขยันปาร์ตี้จนเสียการเสียงาน ล่าสุดแอบบินไปเมาถึงกรุงเบลฟาสต์ประเทศไอร์แลนด์เหนือจน hangover และอ้างเรื่องป่วยเบี้ยวซ้อมวันศุกร์สุดสัปดาห์แต่มีคลิปหลุดออกว่าเขาสังสรรค์เกินขอบเขตจนหมดสภาพจึงหาข้ออ้างนอนพักอยู่บ้าน การกลับมาเคลียร์ใจกับต้นสังกัดและลงโทษวินัยเป็นการภายในทำให้แรชฟอร์ดคืนตัวจริงที่โมลินิวสเตเดียมอีกทั้งยังยิงประตูขึ้นนำ 1-0 จนคว้าความสำเร็จได้ ดังนั้นเทนฮากจะทำการลืมเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ก่อน แน่นอนที่สุดเขาจำเป็นต้องทำประตูให้ได้มันเป็นการเข้าทำของทีมที่ยอดเยี่ยม ผู้เล่นหลายคนมีส่วนร่วมทายบอลเปลี่ยนฝั่งและพังประตูสวย คิดว่าคุณจะได้เห็นความสม่ำเสมอของเขาตั้งแต่เกมก่อนทำประตูได้มา3เกมติดมีแอสซิสต์อีกคิดว่าตลอด 3-4 เกมลีกที่ผ่านมามีอิทธิพล แรชฟอร์ดทำประตูในลีก3นัดติดหลังจากก่อนหน้านั้น6นัดเป้าสะอาด